สวัสดีค่ะ ลูกค้าของอาเจ้ทุกๆคนเลย วันนี้ลูกค้าเจ้โทรมาจากพัทยา บอกว่าเจ้ครับช่วยหาแบบเซ็นเซอร์เกียร์ที่มันอยู่ตรงเกียร์ CVT รหัสเกียร์ เค สามหนึ่งสาม ให้ผมหน่อย ลูกค้าบอกหายากเหลือเกินนะคะ มามาดูซิว่าเจ้จะมีให้ลูกค้าครบไหมแล้วเจ้จะหาให้ลูกค้าได้ครบไหม เริ่มจากอันนี้เลยลูกค้าบอกว่าอยากได้เซ็นเซอร์ speed วัดแรงดันของเกียร์ CVT นะคะ ตัวนี้นะคะทุกคน ตัวนี้เวลาที่เราเบิกห้างนะ ตัวหนึ่ง สามพัน กว่าบาท แล้วเจ๊ก็เลยแนะนำให้ลูกค้าซื้อสายไฟสมองเกียร์ทั้งเส้นแบบนี้เลย อันนี้เป็นของมือสองนะคะ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะมาด้วยนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์วัดแรงดันน้ำมันเกียร์นะคะ ตัวนี้นะคะ เจ๊ก็หาให้ลูกค้าได้แล้วด้วยนะคะ ตัวนี้เจ๊ก็มี แล้วก็เซ็นเซอร์เกียร์นะคะ CVT นะคะ ตัวนี้มันจะมีปลั๊กตรงกับปลั๊กงอ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กงอนะคะ ทุกคน ตัวนี้จะเป็นปลั๊กตรงนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ อ่า เจ๊หาให้ลูกค้าได้ครบเลย แล้วลูกค้าบอกว่ามีปลั๊กไหม ขอปลั๊กหน่อย ขอปลั๊กเสียบกับตัวนี้หน่อย อ่า เจ๊ก็หาให้ครบเลย อย่าลืมนะคะ นึกถึงอะไหล่เกียร์ CVT รหัสเกียร์ เค สามหนึ่งสาม เค สามหนึ่งศูนย์ อย่าลืมนึกถึงอาเจ้นะคะ ครบจบที่อาเจ้เลย
สนใจไหมวะ